สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีจะมาช่วย ย้ายต้น ฟ้าประทานพรนะคะ ซึ่งเขาเกิดเองโดยธรรมชาติมันน่าจะ จากเมล็ดนะคะ แล้วเขาหล่นลงมาในกระถาง ต้นกระถางนี้คือเป็นกระถาง เขาเรียกว่าพุทธซ้อนพิชยานะคะ ซึ่งพี่ตี ได้กระถางมายกกระถางมาเลยนะคะ แล้วคราวนี้ ปลูกเขาไว้ แล้วคราวนี้พี่ตีก็ยังไม่มีเวลาย้ายเขาลงใส่กระถางใหญ่นะคะ พื้นที่มันจำกัด แล้วคราวนี้พี่ตีก็ว่าเอ๊ะดอกอะไรเขาเกิด ออกดอกมาตอนนี้ก็คือเป็นสีชมพู ซึ่งเป็นดอกฟ้าประทานพรนะคะ เป็นดอก สำหรับความคิดพี่ตีนะหายากนะคะ พี่ตีมีดอกสีม่วงซึ่งอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดอยู่แล้วนะคะ แล้วการปลูกแล้วก็ดูแลก็ง่ายด้วยนะคะสำหรับดอกสีม่วง และพี่ตีเห็นเนี่ยเป็นดอกสีชมพูซึ่งเขามาเกิดอยู่ในกระถางดอก พุทธซ้อนพิชยานะคะ แล้วพี่ตีจะต้องช่วยเขาแล้วเพราะว่าต้นเขาอยู่ในกระถางเนี้ยสูงอย่างเดียวเลย แล้วเขาไม่มีแตก หน่อแตกยอดอะไรให้เราเลยนะคะ พี่ตีก็เลยจะแยกใส่ถุงใหญ่ไว้ แล้วก็นำไปลงดินดีกว่านะคะ เพราะว่ามันน่าจะช่วยเขาให้ แตกออกดอกออกผลให้เราได้อีกนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะ แล้วก็มีดอก เขาเรียกว่าเมล็ดแก่ๆ เริ่มมีแล้วเหมือนกันนะคะ พี่ตีก็อาศัยว่าถ้าเราเอามาตั้งย้ายบริเวณพื้นดินเนี่ย การแตก หมายถึงว่ามีลูกแก่ของเขาเนี่ยเกิดขึ้น แล้วเขาก็ จะแตกออกเป็นเมล็ดนะคะ แล้วก็หล่นลงพื้นโดยการเพาะแบบธรรมชาติให้กับพี่ตีนะคะ ซึ่งในกระถางเนี่ยก็มีต้นเล็กๆเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันหนึ่งต้นนะคะ พี่ตีจะช่วยเขาแล้วก็ย้ายเขาออกนะคะ โชคดีมากนะคะ เพราะว่าจริงๆฟ้าประทานพรเนี่ยที่พี่ตีหาข้อมูลมามันจะมีทั้งหมดสามสี ก็คือสีม่วง สีชมพูนะคะ แล้วก็สีขาว ซึ่งสีขาวเนี่ยพี่ตีเคยเห็นอยู่นะ ตอนที่ไปเที่ยว เกษตรนะคะ แล้วพี่ตีก็คิดว่าจะซื้อมาแต่ว่าไม่ไม่ทันได้ซื้อหมดก่อนนะคะ เห็นอยู่ไม่กี่กระถาง พอเดินย้อนกลับมาไม่เจอแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เวลาว่างนะพี่ตีกะว่าจะไปดูที่ ส่วนต้นไม้ที่ราชพฤกษ์ตรง ปทุมนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีนะคะ ก็อยากจะมีให้ครบทั้งสามสีเลยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีทำการย้ายดีกว่านะคะ โชคดีมากนะคะ เดี๋ยวพี่ตีทำการย้ายดีกว่า เนี่ยค่ะ เขาเกิดมามีต้นเล็กๆด้วยนะคะ ขึ้นมาด้วยกันนะคะ ซึ่งมันน่าจะเกิดจากเมล็ดกระถางนี้นะคะ พี่ตีเอาไปตั้งไว้พื้นปูนนะคะ เวลาเขามีการแตกออกลูกเนี่ย เมล็ดของเขาก็จะหล่นลงพื้นปูน ซึ่งมันก็จะขยายพันธุ์ไม่ได้เนาะ ถ้ามาหล่นใส่พื้นดินเนี่ย มันน่าจะเกิดเองโดยวิธีธรรมชาติได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะช่วยเขาย้ายลง จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะดอกให้ความสวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ฟ้าประทานพรจริงๆแล้วเขาไม่ได้ มีเฉพาะให้ความสวยงามนะคะ รากเขายังเป็นสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ รากเขาช่วยบรรเทาอาการไอกรนนะคะ รักษาไตนะคะ เป็นโรคไตนะคะ แล้วก็ ใบของเขานะคะ เอามาขยี้นะคะ ประคบเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ด้วยนะคะ เขาก็มีสรรพคุณทางยาด้วยเช่นกันนะคะ จริงๆเรื่องของการใช้ พวกสมุนไพรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนนะคะ ไม่ใช่เราหยิบมาใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าบางทีร่างกายของคนเราจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องดูว่า เหมาะสมไหมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะทำการย้ายเลยดีกว่า จริงพี่ตีก็มีเสียมเล็กนะ การขยายพันธุ์ของฟ้าประทานพรนะคะ จริงๆ การเพาะพันธุ์เนี่ยจะง่ายอยู่โดยเมล็ดนะคะ และก็วิธีการปักชำนะคะ แต่นี่พี่ตียังสามารถปักชำไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาแค่ต้นเดียวเองนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะย้ายลงมาใส่ถุง ให้กับเขาก่อนละกัน เป็นการ พี่ตีดูแล้วรากเขาน่าจะ เหนียวแน่นมากเลย โอ้รากเยอะด้วยค่ะ นี่ รากเยอะด้วย เดี๋ยวพี่ตีจะย้ายเขาใส่กระถางก่อนนะคะ ดูสิ มันเป็นการเกิดโดยเมล็ดนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดโดยการปักชำเนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งออกเยอะเนาะ อันนี้โดยเมล็ด มันก็เลยขึ้นยาวสูงเลยนะคะ และเขาก็เริ่มมีดอกแล้ว เดี๋ยวพี่ตีรีบรีบเอาใส่ถุงดีกว่า ใส่ถุงเพาะดีกว่า เป็นการได้ฟ้าประทานพรแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ กระถางนี้ เดี๋ยวต้องหาไม้ช่วยเขาก่อน ไม้ค้ำ เพราะว่า เขา ต้นสูง เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงแล้วพี่ตีกะว่าจะ ตัดชำนะคะ ตอนนี้ยังยังไม่อยากทำอะไรเขามาก ใบเขาเขียวสวยมากเลยนะคะ เขียวแบบเขียวเข้ม แล้วลักษณะของใบเนี่ย เมื่อมีดอกมันก็จะ ตัดกับดอกเนาะ สีเข้มตัดกับดอกแล้วทำให้ดูแบบสวยมากเลยอะ พี่ตีก็จะใช้เชือกผูกเขานิดนึง เพราะว่าตอนนี้พี่ตียังไม่มีถุงเล็กเลย ยังไม่มีถุงเพาะขนาดเล็ก ชำไว้ด้วยกันก่อน ค่ะ นี่น่าจะเป็น ลูก ลูกของเขาเนาะ เมื่อออกดอกแล้วเขาก็จะมีลูก ดูสิคะ เดี๋ยวถ้าแก่แล้วเขาก็ จะดีดตัวเองนะคะ เหมือนแบบ กระจายเมล็ดนะคะ ลงสู่พื้นนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดเองโดยวิธีธรรมชาตินะคะ เป็นการเพาะแบบง่ายๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นพี่ตีก็นำมาตั้งไว้บริเวณร่มนะคะ บริเวณพื้นดินนะคะ อยู่กับเพื่อนๆต้นอื่นๆนะคะ รอเขาแข็งแรงนะ พี่ตีคิดว่าจะเอาไปปลูกที่ต่างจังหวัดดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้ขยายพันธุ์เยอะๆนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตี มาย้ายต้นฟ้าประทานพรนะคะ แล้วก็ บอกเรื่องสรรพคุณนะคะ ของฟ้าประทานพรหรือต้อยติ่งนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับ ใครนะคะ ที่กำลังจะปลูกฟ้าประทานพร หรือ รู้ว่าฟ้าประทานพรจริงๆแล้ว นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ